จุกลมจุกลมหันเข้าตัวเรานะจุกลมหันเข้าตัวเรานะอ่ะโอเคแล้วเราก็วางนะครับแล้วเราก็วางนะฮะพอเราวางเสร็จปุ๊บเราดูก่อนเลยงอ90เส้นไหน นะครับงอ90เส้นไหนเราก้มดูได้เลยนะครับงอ90เส้นไหนเราเอางอ90ก่อน สวัสดีครับนะฮะสาย125นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาสอนขึ้น ล้อหลังนะครับแต่สอนขึ้นล้อหลังเนี่ยมันจะเป็น พิเศษนิดนึงมันจะยากนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับขึ้นหลบดิสนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเว็บ 125R นะครับดุมกับล้อนะฮะก็เดี๋ยวจะขึ้นหลบดิสนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครใส่ปั๊มดิสแต่งปั๊มดิสเมมโบปั๊มนู่นปั๊มนี่นะครับแล้วมันติดซี่ลวดนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาสอนนะฮะ การขึ้นซี่ลวดหลบดิสล้อหลังนะครับแต่ตัวนี้นะฮะชุดนี้นะครับเป็นของ 125R นะครับ Special Edition นะฮะตัวนี้มีดิสหลังนะครับแล้วใส่ปั๊มแต่งนะครับแล้วมันติดนะครับเราต้องหาวิธีแนวทางในการหลบปั๊มดิสนะครับเราจะไม่เจียตูดนะครับที่เขาบอกว่าตูดไม่ซิงตูดไม่ซิงนะครับก็เสียดายของเปล่าๆนะครับเรามาขึ้นซี่ลวดหลบกันดีกว่านะฮะโอเคเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเฮ้ยเฮียใช้ซี่ลวดเท่าไหร่ในการหลบดิสล้อหลัง นะครับตัว 125 นะครับตัวนี้นะฮะเฮียใช้อยู่161นะครับเบอร์9นะครับความยาว161เบอร์9จำไว้นะครับ161เฮียจะสาน4นะเฮียจะสาน4นะครับเฮียจะสาน4 161จำไว้นะครับแต่เฮียใช้เบอร์9ก็มาตรฐานทั่วไปนะโอเคทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะขึ้นแบบไหนนะตากล้องแพนมาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาจี้อยู่ตรงนี้นะครับFC จะได้เห็นชัดๆนะครับจะได้เห็นชัดๆนะโอเคนะครับซี่ลวดทางนี้นะครับ45เราแยกไว้ก่อนเลยนะครับซี่ลวดทางนี้45แยกไว้ก่อนเลยฝั่งนี้90นี่ฝั่งนี้90แยกไว้ก่อนเลยนะครับแยกไว้ก่อนเลยนะฮะตรงนี้หมุดขันนี่ตรงนี้หมุดขันนะโอเคแต่ถ้าสมมุติว่าเราร้อยเสร็จแล้วนะเราจะเอาล้อลายตรงนี้วางไว้ตรงไหนนะครับพวกนี้วางไว้ตรงไหนเราก็ต้องดูกับล้อหน้าด้วยถ้าล้อหน้าขึ้นไว้แล้วนะครับแบบไหนเราก็เอาให้ข้างมันเหมือนกันนะเอาให้ข้างเหมือนกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาร้อยซี่ลวดก่อน นะครับเราจะมาร้อยซี่ลวดกันก่อนนะฮะ ขึ้นบนหน่อยกล้อง โอเคทีนี้เราจับ45ขึ้นมาก่อน จับ45ขึ้นมาก่อนเราใส่เข้าไปเลยนะครับ45เว้นรูเว้นรูนะครับ45 45นะครับ45ใส่ไปเลยครับรูเว้นรูนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ9เส้นนะครับแบบนี้นะครับอ่ะเราตามด้วย90นะครับอยากจะไปเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวมันยาวนะฮะอันนี้90นะ90เราใส่รูที่เหลือเลย นะครับ90เราใส่รูที่เหลือเลย นะครับ อันนี้ขึ้นหลบดิสนะครับเบอร์161นะฮะตัวดิสหลังนะครับ ไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้เรายกขึ้นก่อนเลย ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จัดเรียงหน่อย จัดเรียงหน่อยจัดเรียงเสร็จแล้วเราก็คว่ำลงเลยแล้วเราก็คลี่ออก นะครับคลี่ออก คลี่ออกทีนี้ อ่ะทีนี้เราต้องดูเราจะต้องเริ่มร้อยรูไหนก่อนร้อยรูไหนก่อนนะครับร้อยรูไหนก่อนเดี๋ยวเราผมจะให้เฮียจะให้สังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้นะฮะที่เฮียจับเส้นนี้นะครับงอ90นะอันนี้คือ45นะครับอันนี้คือ45นะครับอันนี้คือ45อ่ะทีนี้ถ้าตัวนี้45เอาตัวที่มันเฉียงเฉียงมาทางซ้ายมือแล้วกัน เฉียงมาทางซ้ายมือเฮียเนี่ยซ้ายมือเฮียเนี่ย นะฮะซ้ายมือเฮีย เอาเฉียงมาทางซ้ายตัวนี้45ใช่ไหมอันนี้90นะอันนี้45เฉียงมาทางซ้ายมือก็ต้องรูนี้เนาะรูนี้เราใส่ไปเลย45นะครับ45รูนี้45นะครับแล้วเราก็กำ45มาอีกนะครับแล้วเราก็ใส่ไปเลยรูเว้นรู นะรูเว้นรู นะครับ แล้วที่เหลือ ทีนี้ก็จะเป็น90แล้วเราไม่ต้องดูนะอันนี้จะเป็น90เราก็ใส่ไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ พอเราใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็เฮียก็จะดึงขึ้นแบบนี้ นะดึงขึ้นแล้วเราก็เขี่ยมันตรงนะครับ ปึ๊บ นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดูทางไหนที่เราว่าเฮ้ยเราจะขึ้นแล้วมันไม่กระดกกระเดกขึ้นง่ายนะครับเราเอาด้านไหนเฮียเอาด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับด้านไหนได้หมดนะครับด้านไหนก่อนก็ได้นะฮะ นี่แล้วเราก็คลี่ก่อน นะครับ อย่างที่บอกนะ เราจะเอาตัวไหนขึ้นถ้าล้อหน้าขึ้นไว้แล้วนะเราจะดูว่าเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งดิสนะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งสเตอร์นะเราจะเอาไว้แบบไหนเราก็ต้องเลือกดูนะครับเราก็ต้องเลือกดูนะฮะ อันนี้จุกลมนะครับจุกลมหันเข้าหาตัวก่อนง่ายๆนะนับจุกลมนะจุกลมอยู่ตรงนี้นะครับหันเข้าหาตัวเราก่อนเรานั่งอยู่ตรงนี้นะเฮียนั่งอยู่ตรงนี้นะโอเคทีนี้เราก็วางเข้าไปนะครับวางไปก็ระวังขอบดีๆนะฮะ ทีนี้เรามาดู45 45กับ90นะเราจะเอา90นะเราจะถือ90ก่อนเราก้มดูเลย90ตัวไหนนะครับ90งอเยอะ ไอ้45จะงอน้อยนะครับเราจะเอา90ไว้ข้างล่างเสมอนะครับเพราะว่า90กับ45ถ้าเราเอา90ไปไว้ข้างบนเอา45ไปไว้ข้างล่างเนี่ยมันจะขัดกันนะมันจะขัดกันเราหยิบ90ขึ้นมาก่อนเส้นนี้นะครับหยิบ90ขึ้นมาก่อนมาแล้วเราก็มานับข้างรูจุกลมนะครับข้างรูจุกลมนะฮะข้างรูจุกลมเห็นไหมครับจุกลมอยู่นี่นะครับจุกลมอยู่นี่ นะครับจุกลมอยู่นี่ นับไป1 2 3นะครับ1 2 3เราเอา90ใส่เลยนะครับ1 2 3เราเอา90ใส่ก่อนเลย นะฮะ ใส่ไปประมาณ 2-3 เกลียวพอนะไม่ต้องเยอะนะครับแล้วเราขยับไปปุ๊บทีนี้เรานับ1 2 3 4 1 2 3 4ตัวนี้จะเป็น45ละนะครับตัวนี้จะเป็น45ละเราก็ต้องเราต้องไว้บน นะครับไว้บนตัว90นะแล้วทีนี้ตรงนี้รูข้างจุกลมอยู่นี่นะเราเอาไว้รูข้างจุกลมนะครับเราเอาไว้รูขันเข้ารูข้างจุกลมนะ แล้วเราก็ขันเข้าไปคร่าวๆนะ นะฮะเนี่ยเห็นนะ45ตัวนี้เฮียไม่ได้เอาไปเห็นนะลืมเห็นนะเดี๋ยวเอาออกก่อนนะต้องเอา45ตรงนี้ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขัดแล้วมันจะเอาไม่ได้เอ้ยมันจะไปไม่ได้นะฮะ เอาออกก่อนนะเฮียเอาออกก่อน เฮียเอา45ขึ้นไปก่อนนี่45ขึ้นไปก่อนนะ45ไปทางนี้ก่อนเนี่ยแล้วเราก็เอาอันนี้มาขันเข้าที่เดิมก่อนนะ มาขันเสร็จอย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บนะอันนี้ไปอย่างนี้เรามานับต่อ นะครับเรามานับต่อ นะฮะทีนี้เรานี้ไปเรามานับตรงนี้นี่เอาจุดเส้นนี้มานับ1 2 3 4 1 2 3 4นะเราเส้นต่อไปนะเพราะ4 5เส้นนี้เราไปทางนี้แล้วนะครับเรางอ90นี่งอ90เหมือนเดิมนะครับมาไว้อย่างนี้เพราะว่างอ90มันต้องอยู่ล่าง45ใช่ไหมนะเรามา1 2 3 4นะเรามาขันเข้าเลย นะเรามาขันเข้าเลย เรามาขันเข้าเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตัว45นะครับ45ตัวนี้นะ45นะเรามานับ นี่นะนี่เพราะเราตรงนี้ไปแล้วใช่ไหม1 2 3 4ตัวนี้จะเป็น45ละ45ละตากล้องมือใหม่หน่อยนะมันถ่ายมันไม่ค่อยเป็นนะครับถ่ายตรงนี้นะ นะครับ1 2 3 4แล้วเราก็มาใส่รูตรงนี้เลยรูระหว่างกลางนะครับรูระหว่างกลางตรงนี้เลย นี่แล้วเราก็ขันเข้าไป นะ นี่ มันจะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆเลย นะครับตัวนี้เราก็มานับ1 2 3 4นี่เราก็ตัวนี้มาเลยนะครับ อย่าลืม45นะถ้าเรานับตรงนี้ก็นับตรงนี้1 2 3 4นะ1 2 3 4เราก็เอา45มาไว้ข้างบนเลย ปึ๊บมันก็จะไขว้อยู่แบบนี้แล้วทีนี้เราใส่เลยเราไม่ต้องนับรูเว้นรูอย่างเดียว ก็ได้นะมันเร็ว นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ชินก็นับก่อนเนี่ยรูเว้นรู มันพูดง่ายๆ มันขึ้นเหมือนไม่หลบดิสนั่นแหละมันขึ้นร้อยสารแบบธรรมดาแต่แค่มันไขว้กันแล้วมันก็จะงงหน่อยนะมันก็จะงงนิดนึงสำหรับมือใหม่แรกๆนะครับมือใหม่แรกๆนะ เพราะว่ามันขึ้นเหมือนเดิมทุกอย่างมันขึ้นเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่หมุดตรงเนี้ยมันหลบ ไอตัวที่งอที่มันงออยู่ข้างนอกเราจะเอาเข้าไปข้างในให้มันหมดเพื่อหลบดิสนะ แต่มันขึ้นเหมือนกันหมดเฮียพยายามจะพูดให้เข้าใจนะคือมันขึ้นเหมือนกันทุกอย่างนับเหมือนกันทุกอย่างเหมือนขึ้นปกตินับ4อ่ะพูดง่ายๆขึ้นปกติทุกอย่างเหมือนนับ4แต่แค่เรามาไขว้ หลบดิสอยู่ตรงข้างหลังนะแล้วเราก็มาก้มดูตรงนี้เอาแล้วทีนี้พอเรานับได้แล้วมันก็จะไปรวดเดียวเลยนะมันก็จะไปรวดเดียวเลยปกติเนี่ยแหละแค่เนี้ยมันปกติสาน4นะครับแต่แค่เราแค่หลบดิสเข้าไปนะครับทำเหมือนปกติเลยนะฮะ ทีนี้เฮียก็จะมาฝั่งนี้ต่อนะครับเฮียก็จะเนี่ย1 2 3 4นะเฮียก็จะมาแบบนี้ต่อนะครับเฮียก็จะมาแบบนี้ต่อนะฮะ นี่ แล้วขันเข้าไป นี่ นะ อึ๊บ นี่แล้วเราก็อย่าลืมนับต่อ1 2 3 4เอา4 5มา เอา4 5มาระวังให้ดีนะครับ มาไขว้ตรงนี้เลยรูเว้นรูนี่ เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเราก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็ไปต่อนะครับ1 2 3 4นี่แล้วเรามาใส่รูนี้อันนี้ก็1 2 3 4มาแล้วก็เอานี้มาเลยนะครับนี่มาไขว้ทับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็รูเว้นรูเหมือนเดิม มันจะง่ายนะฮะก็ บางทีเนี่ยทำแบบนี้ทำให้ดูมันจะช้าหน่อยนะ อึ๊บนี่ แล้วไอตัวกลับไปแล้วทำเหมือนกันทำเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ก็มาอย่างนี้นะครับเราก็นับไปเลย1 2 3 4ยังไม่ใช่แล้วเราก็ไขว้ทับมานะครับแล้วเราก็มาใส่รูเว้นรูเลย นี่ อึ๊บ อ่ะ เนี่ยแล้วเราก็นับต่อ1 2 3 4นะเราไขว้มานี่เลย นะครับแล้วก็นี่ 4 5อึ๊บนี่ ระวังล้อดีๆนะฮะ เดี๋ยว ขอกลับก่อน ไม่ถนัด ก็เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางของใครอยากจะใส่ปั๊มดิสแต่ง นะครับก็ไม่ต้องไปเจีย หลบให้มันแบบ เสียปั๊มนะฮะ อ่ะ นี่เราก็มาใส่นี่ต่อ ขอมุมกว้างหน่อย นะ1แล้วเราก็นับต่อนะครับอึ๊บ นี่ อ่ะทีนี้เราก็ขึ้นเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆพลิกนะครับค่อยๆพลิก นะครับแล้วเราก็มาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันเลย ทุกอย่างนะครับเราก็ถ้า จะเอาง่ายค่อยๆค่อยๆไปนะครับซี่ลวดนะฮะแล้วก็ เราจะเอาฝั่งจุกลมนะครับเข้าหาตัวก่อนนับเป็นฝั่งจุกลมเข้าหาตัวก่อนเราก็ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเฮียขอคลี่สานซี่ลวดให้มันแบบไปอยู่ท่าปกติก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่สานซี่ลวดไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขัด นะครับเดี๋ยวมันจะขัด นะฮะอ่ะทีนี้มาจุกลมอยู่ไหนจุกลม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  จุกลม อ่ะเวละอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ทางนี้ นะครับเราก็หมุนมานะครับเราหมุนมานะครับทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ดูว่าเฮ้ยอันไหนงอ90นะครับอันไหนงอ90เส้นนี้งอ90นะเส้นนี้งอ90เราก็เอาเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับจุกลมอยู่ทางนี้นะครับจุกลมอยู่ทางนี้นะฮะจุกลมอยู่นี่นะครับเราก็เอามาใส่รูนี้เลย นะครับเอา45ไปฝั่งนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่นะฮะเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับงอ4เอา90เอา90เอา90เส้นนี้ก็ได้นะฮะเอา90เส้นนี้ก่อนนะเอา90เส้นนี้ก่อนจะง่ายกว่านะฮะ อ่ะ อึ๊บเดี๋ยวขอขยับก่อนอึ๊บ อ่ะ งอ90มาใส่ฝั่งนี้ก่อนนะ อันนี้อ่ะโอเคอันนี้งอ90นะ อ่ะ ใส่ก่อน ทำเหมือนเดิมเหมือนฝั่งเมื่อกี้เนี่ย ฮะ90นะครับ เราก็ตรงนี้ก็จะเป็น45ใช่ไหมเราไขว้ไปก่อนนะครับไขว้ไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นี่ แล้วเราก็เอา90มาใส่ฝั่งนี้อีก นะครับ อย่าลืมนับนะถ้าอยากให้นับก่อนเดี๋ยวเฮียจะนับให้ดู เส้นแรกที่เฮียใส่ไป1 2 3 4เอา4 5มาก่อนนะครับ4 5มาใส่ฝั่งนี้ นะ4 5มาใส่ฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับเดี๋ยวเฮียพยายามจะนับให้ดู นะจะนับให้ดู นะครับแล้วทีนี้เส้นนี้เราก็4 5เราก็ไปทับไปอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมก่อนฝั่งนี้ก็เป็นงอ90มาใส่นะแล้วเราก็นับต่อ1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4คือเส้นนี้นะเส้นนี้ เราไขว้มาก่อนนะเรามาใส่รูนี้เลย เนี่ย ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับทำเหมือนกันทุกอย่าง ไม่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันที่ว่าซึ่งที่ลวดปกตินะครับแล้วเราก็เอาเส้นนี้มาปุ๊บพอมาเส้นนี้มาเราก็นับต่อ1 2 3 4เส้นนี้มาไขว้ครับ อยู่งี้นะฮะ มันก็จะเหมือนขึ้นปกตินั่นแหละนะครับแต่แค่มันจะเป็นงอ90กับ45มันอยู่ด้านในนะฮะแต่ทีนี้เราก็ต้องก้มดูหน่อยถ้าเรายังไม่เซียนนะฮะ บางทีมันก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับบางทีเฮียก็พูดตรงๆเฮียก็งงเหมือนกันนะแรกๆนะครับ แรกๆมันก็งงเหมือนกันนะฮะทีนี้เราก็มาต่อนับ1 2 3 4แล้วก็เอาเส้นนี้มาเลยนะครับ45นะฮะ เอามาทับ เพราะว่าเราต้องเอา45อยู่บนนะครับ90อยู่ล่างนะครับแต่ถ้าเรา สานแบบว่าเอา90อยู่บนเอา45อยู่ล่างมันจะขัดกัน นะฮะมันจะขัดกัน แม่วันนี้ซี่ลวดแบบไม่ค่อยดีไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยขัดแล้วมันฝืดๆอ่ะ บางทีเจอเหมือนกันนะเจอแบบซี่ลวดที่แบบ ขัดแล้วมันฝืดๆอ่ะหงุดหงิดเหมือนกัน ทีนี้เราก็หมุนไป หมุนไปถึงเส้นไหนละนะฮะ อันนี้อยู่นี่นะครับ บางทีตาก็อาจจะลายหน่อยนะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ นี่แล้วเราก็เอาเส้นนี้มาไว้อย่างนี้เรา4 5อยู่ไหนนับก่อน1 2 3 4นะพยายาม4 5มาไว้ ครับอยู่ด้านบนแล้วเราขันเข้าไป วันนี้เฮียไว้ขึ้นไว้เป็นตัวอย่างตัวแทนคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ นะแต่ในการตั้งล้อในการขึ้นล้อนะครับก็ มีบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะมีลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วลองย้อนกลับไปดูนะครับในการ ตั้งซี่ลวดง่ายๆนะครับตั้งซี่ลวดง่ายๆนะฮะก็ลอง ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ นะครับ ก็ ถ้าสมมุติใครทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหาวิชาชีพกินได้นิ่มๆแล้วเพราะซี่ลวดอ่ะเราขึ้นกันบ่อยมากนะครับขึ้นกันบ่อยมากนะฮะ ระวังนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยไม่ พอมันเริ่มชิดแล้วมันก็จะขันเข้าแล้วมันก็จะเริ่มขัดละเราต้องขยับล้อหา นะฮะเราต้องขยับล้อหา นะฮะ นี่ประมาณนี้ ไอ้ดุมหลังเนี่ยมันสูงมันเป็นดิสนะครับบางทีมันก็จะขัดขืนๆหน่อย มันจะไม่เหมือนในพวกดุมเล็กๆดุมปกติทั่วไป นะฮะอย่างเงี้ยเนี่ย เงี้ยขันขัดแล้วเนี่ย เข้าละ นะฮะแล้วทีนี้ อึ๊บ เนี่ย มันจะเริ่มพอซี่ลวดมันเริ่ม จะเต็มมันจะเริ่มขัดละไอ้ตรงที่เราไม่ได้วาง ไว้นะฮะเดี๋ยว นี่ เนี่ยอย่างเส้นเนี้ยตกไปละ อย่างเส้นนี้ตกเฮียต้องยอมเอาเส้นนี้ออกก่อน นะเฮียก็ต้องยอมขันเส้นนี้ออกก่อน เพราะว่ามันตก นะครับ เราพยายามดูนะครับเราพยายามดูว่าเอ้ยซี่ลวดไหนต้องให้มันทับเหมือนกันนะกีนี้เฮียขึ้นผิดอยู่คู่หนึ่งเหมือนกันนะบางทีมันเบลอร์นะบางทีมันเบลอร์นะขึ้นผิดอยู่คู่หนึ่งเราก็ต้องสลับกันนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะขืนอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ดูอ้าวนะฮะเฮ้ยเหลือไหนตัววะเนี่ยตรงไหนหลุดอ่ะเราก็ดูครับหลุดว่าหลุดตรงไหนบ้างนะครับว่าตรงไหนมันหมุดตรงไหนหลุดนะฮะ อ้าว มันก็ไม่มีนี่หว่า เฮ้ย มีเกินมาด้วยเหรอวะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย มันก็ไม่มีหลุดนะ อ่ะช่างมันอาจจะเกินมาเหรอเฮ้ยแต่เป็นไปได้น้อยนะครับเป็นไปได้น้อยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับกับ การขึ้นซี่ลวดนะครับการขึ้นซี่ลวดนะฮะก็ตัวนี้นะครับการขึ้นซี่ลวดแบบหลบดิสนะครับแบบหลบดิสตรงนี้มันก็จะขืนหน่อยนะฮะแต่พอเดี๋ยวเราดึงเขาลงไปเราดึงลงไปตรงนี้มันก็จะยุบลงมานะครับมันก็จะสามารถหลบปั๊มดิสได้เป็นแบบนี้นะครับพูดง่ายๆนะฮะขึ้นแบบปกติขึ้นแบบปกติตัวที่ไม่หลบดิสเลยนะครับแต่แค่เราไขว้ร้อยลงให้มันหลบดิสแทนการนับช่องการนับหมุดต่างๆนับ 4 นะครับก็นับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนับเหมือนเดิมทุกอย่างตัวนี้ประมาณแค่นี้ครับผมนะนี่นะครับอาจจะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เอาไว้ไปทำดูกันเองนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นสามารถวิชาชีพได้นะครับล้อหนึ่งก็ขึ้นรวมซี่ลวดด้วยก็200กว่าบาทนะครับก็ลองฝึกดูลองทำดูนะครับก็ปกติแล้วนะครับการขึ้นซี่ลวดเขาก็ต้องขึ้นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับพวกวัยรุ่นนะครับขึ้นขี้สนงขี้สนิมก็เปลี่ยนกันแล้วนะครับเราก็หารายได้ได้นะครับกับการขึ้นซี่ลวดนะครับกับการตั้งล้อแล้วการตั้งล้อนะครับลองไปดูย้อนกลับไปดูในช่องได้นะครับมีสอนวิธีนะครับการตั้งล้อง่ายๆนะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะขออภัยหน่อยนะฮะตากล้องมือใหม่นะครับก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยเป็นนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นจุด สำคัญอะไรมากนักนะครับแต่เฮียพยายามจะบอกอธิบายให้เข้าใจนะครับเผื่อได้จะไปทำวิชาชีพกันเองนะครับครับผมก็ประมาณนี้ครับดิสหลังหลบดิสหลังนะครับ125นะครับสวัสดีครับผม